เพื่อนๆครับตลาด crypto สัปดาห์นี้ยังคงทรงตัวหลังจากที่ Bitcoin sideway นานนับสัปดาห์ และไม่สามารถเบรกทะลุผ่าน 96,000 ดอลลาร์ไปได้ ในภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ยเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นทำให้ราคาร่วงสู่ 92,000 ดอลลาร์ครับแต่สุดท้ายแล้วยังคงเป็นการยก low และเป็นโครงสร้างขาขึ้นในภาพ short term อยู่นะครับราคาตอนนี้เนี่ยดีดตัวกลับมาที่ 95,000 ดอลลาร์อีกครั้ง กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยขาขึ้นอีกครั้ง เราจะมาวิเคราะห์ปัจจัยแนวโน้มขาขึ้นต่อจากนี้พร้อมกันนะครับ หลังจากที่เราสถาบันเนี่ยยังคงให้ความเชื่อมั่นอย่างต่อเนื่อง มีกระแสเงินไหลเข้า Bitcoin ETF เนี่ย 6 วันติดต่อกันแล้ว ซึ่งแนวต้านสำคัญของ Bitcoin ล่าสุดอยู่ที่ 96,500 และ 97,000 ดอลลาร์ครับ พร้อมทั้งในฝั่งของ Altcoin เองนะมีการดีดตัวหลากหลายเหรียญ กระแสเงินเนี่ยไหลเข้า Altcoin เช่นกัน โดยเฉพาะในฝั่งของ meme coin ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ Bonk ก็ดีดตัวกว่า 60% และมีการเบรกโครงสร้างจากขาลงเป็นขาขึ้นแล้ว เราจะมาดูแนวโน้มของ altcoin ต่อจากนี้หลากหลายเหรียญไปพร้อมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับราคา bitcoin ในตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 95,000 ดอลลาร์ และแนวรับสำคัญของเราอยู่ที่ 93,000 ดอลลาร์นะครับ ก็กำลังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เตรียมที่จะเบรกเลือกทางนั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือกทางในครั้งนี้เนี่ยทำให้มีนักเทรดเนี่ยถูกล้างพอร์ตกว่า 96,000 รายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ หรือตีเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ 190 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ราคากำลัง sideway และติดแนวต้านสำคัญอยู่แบบนี้ในทางกลับกันครับ เราสถาบันเนี่ยยังให้ความเชื่อมั่น bitcoin อย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามีการไล่เก็บ bitcoin จำนวนมหาศาลเป็นเวลา 6 วันติดต่อกันแล้ว เฉพาะในฝั่งของ BlackRock ล่าสุดเนี่ย เก็บไปกองทุนเดียวเนี่ยกว่าประมาณ 1,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างแน่นอน เราต้องติดตามสถานการณ์ของ Bitcoin กันอย่างใกล้ชิด แต่ล่าสุดครับกับการ sideway ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ภาวะ Fear and Greed Index เนี่ยมีการ drop ตัวลดลง เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนั่นเองนะครับราคาก็เลยมีการร่วงลงไปที่ 92,000 แต่สุดท้ายวันนี้กลับมาที่ 95,000 ดอลลาร์ทดสอบแนวต้านสำคัญอีกครั้ง ส่วนนี้เนี่ยผมมีข่าวมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันในหลายๆปัจจัยในฝั่งของ Bitcoin และก็ในฝั่งของ Meme Coin เองนะครับ เพื่อนๆครับก่อนรับฟังเนื้อหาในวันนี้ ถ้าข้อมูลของผมเนี่ยเป็นประโยชน์หรือทำให้เพื่อนๆวางแผนการลงทุนได้ดีมากยิ่งขึ้น ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวัน และใครที่อยากติดตามการอัปเดตสดๆแบบนี้ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรด crypto spot crypto นะครับสามารถสมัคร member YouTube ได้ ให้กำลังใจผมได้ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทเท่านั้น เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตในฝั่งของข่าวของ Bitcoin กันก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยมีการเบรกผ่านแนวต้านสำคัญ 3 จุดด้วยกัน และก็มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 93,500 ดอลลาร์นั่นเองครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยมีการ break out ผ่าน trend line แนวต้านสำคัญในภาพ week นะครับ และก็แนวต้านสำคัญแนวนอนด้วย 86,000 ดอลลาร์ แล้วก็กลับมายืนเหนือเส้น EMA ในภาพ week อีกครั้งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ bullish นะ หลังจากที่ Bitcoin ในอดีตเนี่ยนะครับ ในปี 2021 เมื่อที่ break EMA 21 และ EMA 50 ได้เนี่ย จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นหรือแนวรับสำคัญของ bull run ได้ดีมากยิ่งขึ้น ในอดีตเนี่ยมีการดีดตัวจากจุด bottom ไปสู่ all time high หรือมีการทำ new high ใหม่นั่นเอง ซึ่งในช่วงปัจจุบันของเราเพิ่งจะมีการเบรกออกมาเท่านั้นเองครับ ก็แนวรับสำคัญจาก EMA เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 86,000 ดอลลาร์ ถ้าราคายังไม่ได้ปิดหลุด ผมก็จะมองโอกาสหรือแนวโน้มของ Bitcoin ที่จะยังไปต่อได้นั่นเองนะครับ ก็ตามปัจจัยในภาพ week เลย หรือแนวสำคัญก็อยู่ที่ประมาณช่วง 88,000 ดอลลาร์ที่เราต้องเฝ้าดูกันในภาพใหญ่ๆ อีกทีหนึ่งนั่นเองครับจะมาดูกันต่อในฝั่งของ meme coin อย่างเช่น Bonk กันบ้างนะ มีการ gain ขึ้นมาที่ประมาณ 60%ดีดตัวขึ้นมากว่า 60%ใน week ที่ผ่านมานะ meme coin อย่าง Solana เนี่ยก็เริ่มมีการดีดตัวทั้ง Bonk ทั้ง WIF เองนะครับ แล้วจริงๆก็ meme coin หลากหลายเหรียญนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการดีดตัว Bonk เนี่ยมีการดีดตัวกว่า 73%ตั้งแต่วันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับ มูลค่าของ Open Interest มีการปรับตัวกว่า 290%นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในฝั่งของ meme coin ที่มีการดีดตัวเนี่ยก็มาจากในฝั่งของภาพรวมของ crypto เนี่ยที่มีการปรับตัวด้วยนะครับทำให้โมเมนตัมก็มีการไหลเข้าในฝั่งของ meme coin เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ Bonk เนี่ยมี Open Interest ที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่า 290%มูลค่าจาก 11 million ปรับตัวสู่ 43 million นะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็มีการดีดตัวใช่ไหมจากช่วงโซนต่ำๆก็มีการ bet หรือมีการเทรดที่ใช้ความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทำให้ Bonk ได้มีการดีดตัว เราขยับมาดูกันในฝั่งของ price ราคาหรือโครงสร้างของกราฟกันบ้าง Bonk เนี่ยมีการดีดตัวเบรกทะลุ trend line นะครับแนวโน้มขาลงเส้นกดเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเป็นช่อง trend line เส้นกดลงมา ปรับตัวสู่ช่วงประมาณ 830 ตัวเลขฐานนะครับผมไม่ได้พูดถึงจุดทศนิยมนะเพื่อนๆก็ขออภัยด้วย อยากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเริ่มมีการยก low มาที่ 1,100 และล่าสุดดีดตัวสู่ 1,900 นั่นเองนะครับ target ในการ break out ครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่ Bonk กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ ทั้งในฝั่งของ SMA 50 SMA 100 นะครับเนี่ยกลับมายืนเหนือได้เนี่ยนะครับ target ในการดีดตัวต่อจากนี้เนี่ยอาจจะดีดตัวได้กว่า 100%สู่ประมาณ 4,000 นะครับตัวเลขท้าย ใครที่ถือ Bonk อยู่หรือเทรด Bonk อยู่ก็โครงสร้างตอนนี้เริ่มมีการ break out ออกมาแล้วนะตลาด meme coin อาจจะมีการดีดตัวต่อจากนี้ก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับก่อนที่จะไปอัปเดต price ราคากันเนี่ยผมอยากจะถามความคิดเห็นเพื่อนๆกันครับว่าหลังจากที่ตลาด meme coin เริ่มมีการดีดตัวเริ่มมีการ break out ออกมาเนี่ยเพื่อนๆอยากจะช้อน meme coin เหรียญไหน หรือใครถือ meme coin เหรียญไหนกันอยู่คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปแชร์กันหน่อยนะครับผมอาจจะมีการสุ่มแจกรางวัลสำหรับคนที่มาคอมเมนต์กันด้วยนะก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคเรามาอัปเดตในฝั่งของ Bitcoin กันเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นในฝั่งของ price ราคาใน time frame 4 ชั่วโมงกันก่อน เรามาอัปเดตในภาพ short term กันก่อน เพื่อนๆจะเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ยเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นนะครับมีการย่อพักตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเกิด bearish divergence เกิดขึ้นและย่อลงมา มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้เป็นเหมือนแท่งกลับตัวด้วย เป็นการยก low เกิดขึ้นจาก 91,600 สู่ 92,900 ดอลลาร์ ในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการร่วงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยในภาพ short term นะครับ ซึ่งเราใช้ run trend มาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ไม่เคยปิดหลุด แต่สุดท้ายเราปิดหลุด แต่การปิดหลุดเนี่ยกลับมายืนเหนืออีกครั้ง ผมก็เลยมองว่า โอ้โหโมเมนตัมในภาพ short term เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่เหมือนกัน และก็ไม่ควรที่จะไปเสี่ยงในการเทรดสวนเทรนด์เพราะไม่ได้เป็นการ confirm การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตาม Dow Theory แต่อย่างใด ซึ่งในชุดนี้มองเป็นการ sideway ที่ชัดเจนมากๆ อาจจะมองเป็น pattern ในฝั่งของ Triangle ที่ผมมอง ซึ่งผมก็จะมองเป็นในฝั่งของ pattern Ascending Triangle นั่นเอง นั่นหมายความว่าราคามีโอกาสที่จะดีดตัวไปต่อ จุด cut loss ก็ไม่ได้ไกลมากครับ ผมก็มองเป็น low ล่าสุดก็จะเป็นการเสียโครงสร้างตาม Dow Theory ซึ่งจุด cut เนี่ยไม่ได้ไกล เหตุผลที่ผมไม่สวนเทรนในฝั่งของขาลงเนี่ยนะครับ เนื่องจากราคาไม่ได้เสียโครงสร้าง ผมก็เลยไม่ค่อยถนัดในหน้าเทรดรูปแบบนั้น ถามว่าการกดในรูปแบบของการสวนเทรนเนี่ยมันมี RR ที่คุ้มไหม ผมก็ตอบเลยว่าคุ้มแน่ๆ แต่ในฝั่งของการเทรดของผมเนี่ยมันเป็นการเทรดตามโมเมนตัมที่เกิดขึ้น ก็อาจจะเทรดในภาพ short term แค่นี้ครับ ถึงจุด TP ก็ TP RR ก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 โดยประมาณก็ RR ก็คุ้มเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยราคาเตรียมที่จะสะสมพลังเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่าง มีโอกาสที่จะเบรกไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ซึ่งถ้าเราดูในฝั่งของสภาพคล่อง มีสภาพคล่องที่ชัดเจนมากๆ ที่โซนด้านบน นั่นหมายความว่าราคาในภาพ short term ต่อจากนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยอาจจะดีดตัวทำ high ใหม่ได้ อยู่ราวๆประมาณ 95,500 ไปจนถึง 96,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญในภาพใหญ่หรือภาพ daily ถัดไปนั่นเอง แนวรับสำคัญของฟิโบนัชชีที่ 0.5 หรือ 92,300 ดอลลาร์เลย เพราะฉะนั้นแนวต้านสำคัญถัดไปก็อยู่ที่ 96,500 และ 97,600 ดอลลาร์ ผมก็เลยมองว่าในเมื่อไม่ยอมหลุดเนี่ย แล้วจุด cut ในภาพ short term เนี่ยไม่ได้ไกล ผมอาจจะโฟกัสเทรดตามเทรนไปก่อน ผิดแผนก็แค่ cut ผมเทรดตามระบบเสมอ ผมไม่ได้เทรดตามอารมณ์ ถึงแม้หน้าเทรดในฝั่งของขาลงจะคุ้มก็ตาม แต่ผมก็เทรดตามโครงสร้างของราคา ตาม Dow Theory และตามโมเมนตัมที่เกิดขึ้น ในเมื่อราคากลับมายืนเหนือ EMA ได้นะครับ MACD ยังคงอยู่เหนือศูนย์ ผมก็เลยให้ในสำคัญที่ราคาจะเบรกขึ้นไปมากกว่าเพื่อนๆผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับเป็นโครงสร้างราคาหรือ price action ที่ผมเห็นนะครับก็คือจะเป็นในฝั่งของ ascending triangle ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมที่บีบแคบเข้ามาและราคาเนี่ยมีการยก low เกิดขึ้น ส่วน high เนี่ยจะเท่าๆกันเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ascending triangle เป็นการบีบแคบของราคาก็จะเหมือนในชุดปัจจุบันเลย ผมก็เลยมองว่าโอเค ราคาหลังจากที่ยืนเหนือโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น มีการวิ่งขึ้นมาจาก trend line ฝั่งขาขึ้นแบบนี้ ผมก็เลยให้นัยสำคัญ ในการไปต่อของราคาซะมากกว่า ถึงแม้จะมีสัญญาณ bearish divergence ก็ตาม ถึงแม้จะติดแนวต้านสำคัญก็ตาม แต่ผมก็เทรดตามโครงสร้างไปนะครับ ผิดแผนผมแค่ยอม cut หรือจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงทับมือของผมซะมากกว่านะเป็นช่วงที่รอให้ตลาดเนี่ยมีการ confirm ผมมักจะเทรดตอนที่เป็นช่วงต้นเทรนและมีความเสี่ยงที่ต่ำมากกว่านี้ ผมถึงจะกดเทรดนะครับ เรามาในฝั่งของภาพรวมเอาคอยกันก่อนเลยกันนะครับ ก็คือ total market cap 3 ซึ่งก็มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะ แต่ว่าในฝั่งของ momentum เนี่ยยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นปกคลุมอยู่ ก็เลยเป็นการ sideway ใน channel ขาขึ้น จริงๆแล้วผมก็มีการ take action ในการ TP เอาคอออกมาแล้ว แล้วก็รอทับมือในการย่อพักตัวจากในฝั่งของคลื่นที่วิ่งต่อจากนี้นะ ผมก็จะมองเป็นวิ่งประมาณนี้ เพื่อที่จะยังไปต่อของภาพรวมเอาคอยซึ่งสังเกตได้ว่าทำไมผมถึงต้องรอในการพักตัวของภาพรวมเอาคอยด้วย เนื่องจากในฝั่งของ BTC Dominance เนี่ยนะครับยังคงเป็นการฟอร์มตัวของ falling wedge หรือในฝั่งของ bull flag นะครับ bull flag เนี่ยเป็น pattern ที่จะไปต่อของ Bitcoin หรือเม็ดเงินเนี่ยยังคงไหลเข้า Bitcoin อยู่นะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่าเหรียญที่จะวิ่งต่อจากนี้หรือวิ่งได้ดีเนี่ยจะเป็น Bitcoin มากกว่า altcoin แต่ผมจะมองเป็นช่วงสะสมของ altcoin นะครับเนื่องจากโครงสร้างของ altcoin หลากหลายเหรียญเนี่ยมีการ break out ออกมาแล้วนะครับโอเค เรามาอัปเดต altcoin เหรียญแรกนะครับจะเป็นในฝั่งของ ethereum ใน part ของ ethereum เนี่ยมีการย่อพักตัวหลังจากที่มีการ break out trend line ออกมานะครับแต่โมเมนตัมในภาพ week เนี่ยไม่ค่อยดีฉะนั้นผมก็เลยมอง ethereum เนี่ยเป็นการดีดตัวในภาพ short term เท่านั้น target เนี่ยผมมองไปไม่เกินประมาณ 2,400 ดอลลาร์นะครับขยับมาต่อที่ในฝั่งของ Solana Solana เนี่ยมีการ break out ชัดเจนนะครับแตกต่างจาก ethereum เนี่ยมีการ break out ชัดเจน และก็ในฝั่งของ MACD ยืนขึ้นเหนือศูนย์ชัดเจนมากๆ และโดยในฝั่งของโครงสร้างราคามีการ break confirm เป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมครับ break high ก่อนหน้า ในชุดนี้ผมก็เลยมองเป็นในฝั่งของ pattern QM นะก็คือเป็นเหมือน head and shoulder นะเพื่อนก็คือเป็นไหล่ซ้ายหัวแล้วผมรอย่อไหล่ขวา แล้วก็จะรอกดเทรดกันเพิ่มเติม หรือจริงๆแล้วโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นแบบนี้เนี่ยราคาอาจจะไม่ได้ย่อลงลึกก็ได้นะเพราะว่าเราย่อยมาดูในภาพ short term ก็จะเห็นว่าเป็นการ sideway ออกข้างชัดเจนนะครับพักตัวไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญของ Fibonacci จาก low ก่อนหน้า พักตัวชัดเจน อาจจะมีการดีดตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งในภาพ short term นะครับอาจจะมีการดีดตัวในภาพ short term ขยับมาต่อที่ในฝั่งของ meme coin อย่างเช่น Dogecoin กันบ้างนะผมก็ TP ไปประมาณ 12%ก็มีการแชร์ให้เพื่อนได้ดูแล้วนะในฝั่งของ Passport ก็เป็นแบบนี้นะที่ผมได้อัปเดตไปแล้วก็เราได้มีการอัปเดตในฝั่งของแผนเทรดเอาคอยล่าสุด หลังจากที่เรา take action ในการ TP กันไป ผมก็มีการอัปเดตแผนเทรดเพิ่มเติมแล้วว่าเราจะรอโฟกัสเทรดในจุดไหนนั่นเองครับ ก็อัปเดตในฝั่งของ Discord เพื่อนๆก็สามารถตามเข้ามาดูกันได้ สแกน QR Code Discord ที่หน้าจอนะครับ หรือคลิกลิงก์ Discord ใต้คลิป และกดติดต่อแอดมินได้เลย เพื่อนๆกด Open a Ticket นะครับ โอเค ในฝั่ง Dogecoin ผมก็จะมองคล้ายๆSolana นะครับที่มีการ break แต่ว่า Dogecoin เนี่ยยังไม่ได้ break high ก่อนหน้า และมีสัญญาณ Hidden Bearish Divergence เกิดขึ้นด้วย ผมก็เลยอยากจะรอในการย่อพักตัวของเขาถามว่าในชุดนี้เนี่ยมีการทำ Divergence เกิดขึ้น แต่ว่าราคา ยังไม่ได้ลงมาทดสอบที่ low เดิมเลยนะครับในฝั่งของ MACD เนี่ยมีการอ่อนตัวแล้วเพื่อสังเกตได้ว่า MACD เนี่ยในชุดก่อนหน้าเนี่ยพอ MACD อ่อนตัวเนี่ยราคาก็มีการ drop ตัวลงตามครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ MACD อ่อนตัวเนี่ย4แท่งติดต่อกันแล้ว ผมก็เลยอยากจะรอให้เขาเนี่ยเกิดการพักตัวลงมาก่อน ค่อยมา cut ที่ low ล่าสุด หรือค่อยมาโฟกัสจุดเข้าเทรดใหม่นะเพื่อให้ RR เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มในการเข้าเทรดนั่นเองนะครับมาต่อที่เหรียญถัดไปนะครับอย่างเช่นในฝั่งของ SUI นะครับ SUI เนี่ยก็มีการเบรกขึ้นมาชัดเจนมากๆนะค่อนข้างร้อนแรงแล้วก็น่าจะติดในฝั่งของแนวต้านของ Fibo อยู่นะครับอ่ะก็จะติดแนวต้านที่ Fibo ประมาณ 0.5 ฉะนั้นในฝั่งของ SUI เนี่ยถ้าหากมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นนะครับลงมาทดสอบแนวรับ และไม่ได้หลุด low ล่าสุด ผมจะมองโครงสร้างของ SUI จะมีโอกาสที่จะไปต่อ แล้วก็เป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างสวยงาม มากกว่าเอาคอยหลายๆเหรียญนะครับฉะนั้น SUI เนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญที่ต้องเฝ้าจับตากันต่อจากนี้นะเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยจะเป็นการวิ่งใน channel ขาขึ้นแบบนี้แล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตาม SUI แล้วก็ไป wait and see SUI กันอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับเรามา recap กันต่อหลังจากที่ในภาพ short term นะเรามองเป็น ascending triangle ถ้าหลุดกรอบแนวรับสำคัญของ ascending triangle นะครับในภาพนี้นะครับเราก็แค่ cut ออกมานะครับแล้วก็มา wait and see ในภาพ daily เพราะว่าภาพ daily เนี่ยโครงสร้างยังคงเป็นขาขึ้นนะอาจจะมีการย่อพักตัวลงมาทดสอบแนวรับสำคัญจาก EMA ได้ ผมเอาตัวอย่างให้ดูจาก MACD นะว่าทำไมในช่วงนี้เนี่ยผมถึงยังทับมืออยู่ แล้วก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะกดเทรดสังเกตได้จาก MACD นะครับที่กลับมายืนเหนือศูนย์และเกิดการอ่อนตัวเนี่ยนะครับเกิดการอ่อนตัวอย่างเช่นช่วงนี้ ในช่วงประมาณ 19 ตุลาคม 2024 หรือในช่วงถัดมานะครับ 19 หรือ 21 ตุลาแถวๆนี้มีการ drop ตัวลงมาทดสอบเส้นสีแดงๆ ประมาณ 6%นะครับหรืออย่างในชุดนี้ MACD อ่อนตัวอีกนะครับอ่อนตัวอีก อันนี้ลงมาทดสอบประมาณ 9%ฉะนั้นถ้าเราตีความตามค่าเฉลี่ยในอดีตนะโอกาสและกันโอกาสนะครับเพื่อนผมเอาสถิติให้ดูนะครับ bitcoin จะลงมาทดสอบเส้นสีแดงก่อนนะเป็นเส้นแรกเลยฉะนั้นแล้วถ้าในชุดปัจจุบันถ้าหลุดแนวรับสำคัญของ ascending triangle ก็จะร่วงมาประมาณ 6%ก็สอดคล้องกับพฤติกรรมในอดีตตาม MACD ที่เกิดการอ่อนตัวสำหรับใครที่จะรอรับเนี่ยช่วงประมาณ 88,000 89,000 ก็เป็นจุดเข้าเทรดที่ค่อนข้างน่าสนใจในภาพใหญ่ๆนะ เรามาอัปเดตทองคำทิ้งท้ายเลยกันนะครับ ใน part ของทองคำเองเนี่ยผมมองเป็นการ sideway นะครับเพื่อนๆในภาพ short term ในชุดนี้โมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะจากในฝั่งของ MACD ฉะนั้นแล้วในชุดนี้เนี่ยการ sideway ผมมักจะไม่ค่อยทำอะไร ผมมีเทรดไปชุดหนึ่งนะครับในช่วง low ตรงนี้ผมก็กดเทรดไปแล้วผมก็ TP ไปแล้วในช่วงปลายไส้ชุดนี้นะครับในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการ scalping ของผมไป แล้วก็ในตอนนี้ผมยังไม่ทำอะไรเนื่องจากมันไม่เข้าระบบที่ผมใช้ในการเทรด ผมจะเทรดตามโครงสร้างราคาและโมเมนตัมที่สนับสนุนในฝั่งนั้นๆ เนื่องจากแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยก็มองเป็นแท่ง imbalance แล้วก็มีการเบรกในภาพ 4 ชั่วโมงได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีการย่อพักตัวตามโซน Fibo แล้ว แต่โมเมนตัมเนี่ยมันต่ำกว่าศูนย์นะ แรงซื้อมันไม่ได้แข็งแรง ผมก็เลยมองว่าการเทรดในช่วงนี้จะมีความเสี่ยงสูง ฉะนั้นเพื่อนๆต้องบริหารเงินให้มากยิ่งขึ้น ผมก็มีการเทรดไปในชุดเมื่อวานนี้นะครับ ชุดเมื่อวานนี้ผมเทรดไป 2 ชุดด้วยกันนะครับ ในจุดนี้ แล้วก็ในชุดนี้นะครับที่ผมเข้าเทรดไป แต่ผมเป็นการ scalping นะ ผมเทรดไปในช่วงประมาณเนี่ยครับ 3,330 แถวๆ low นี้เลย แล้วก็ไป TP ด้านบน 3,330 เนี่ยก็อยู่แถวๆช่วงนี้ครับเพื่อนเนี่ยแถวๆแท่งนี้เลยที่มีการเบรกออกมาผมก็เทรดแล้วก็ TP ตามที่ผมอัปเดตให้เพื่อนๆดูไปเลย ใครที่อยากเข้าห้องไอเดียในการเทรดนะครับทองคำหรือ forex เพื่อนๆเลื่อนมาที่ Discord ด้านล่างนะครับดูกติกาในการเทรดทอง เพื่อนๆจะได้รับ auto rebate ด้วยนะใครที่เทรดผ่านทางลิงก์ของผม และเพื่อนๆกดติดต่อแอดมินเพื่อเข้าห้องเทรดได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้เนี่ยผมก็มองว่า Bitcoin เนี่ยมองเป็นกรอบ sideway ของ Ascending Triangle ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมชอบทับมือซะมากกว่านะ เพราะว่าราคาเกิดการ sideway ชัดเจน ผมมักจะไม่ชอบเทรดในช่วงที่ราคาเกิดการ sideway นะครับ แต่ถ้าผมจะเทรดเนี่ยก็อาจจะมองเป็น ascending triangle แล้วก็เทรดในโฟกัสของฝั่งขาขึ้นไปก่อน แต่จะเป็นการเทรดในภาพ short term เท่านั้น เพราะว่าในภาพ daily MACD เนี่ยเกิดการอ่อนตัวแล้ว ผมเอาสถิติให้ดูแล้วว่ามีโอกาสที่จะ drop ตัวลงได้ตั้งแต่ 5 จนถึง 10%หรือลงไปทดสอบเส้น EMA ในภาพ Daily อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ และก็ในฝั่งของ altcoin ก็จะมองโอกาสในการย่อเพื่อที่จะสะสมของเป็นช่วง accumulation phase ของ altcoin อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรดนะครับในฝั่งของ Bitcoin ก็ตามเข้ามาพูดคุยในห้อง Discord ได้กดติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะครับ ดีใจที่ได้พูดกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ